สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี SmackDown versus. Raw ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ กับซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮยนั่นเอง ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่นะ ที่พอหาทำ template ได้นะ จะมาให้เจอกับนักมวยปล้ำไทยนะครับ ทุกวันอังคารแบบนี้นะ สัปดาห์ไหนที่เป็นไทยเลสลิงฮะมวยปล้ำไทยสองค่ายในสัปดาห์เดียวกันก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ มาแมตช์นี้ฮะนี่แมตช์คนสวยนะเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่มาแล้ว นี่ฮะมาก่อนเลยครับผมนะ อาจจะทำได้ไม่สวยเท่าไหร่นะนี่ครับแมตช์นี้กำหนดหนึ่งยกมาแล้ว นี่ฮะ กำลังเดินออกมานะตอนนี้ครับผมนะฮะ จากประเทศไทยส่งเข้าประกวดนี่ The Smiling Angel ครับโมโน มอสนี่โมโนมอสมาแล้วนะฮะนี่ ใน setup นะครับอ่าอีเวนต์ล่าสุดนะ สามารถเอาชนะในส่วนของเจนนี่นะฮะไปได้นะ นี่ครับผมนะ ก็พอดีแหละเห็นทางโมโนมอสนะปล่อยซิงเกิลนะฮะปล่อยเพลงที่เป็นเพลงเปิดตัวใหม่นะฮะ คือเอาตรงๆนี่ทางเราเองนี่ไม่ค่อยมี คือถ้านักมวยปล้ำคนไหนที่เป็นไม่มีค่อยไม่มีเพลงเปิดตัวอะไรพวกนี้นี่คือแทบจะยังไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำนะฮะคือมันจะไม่ค่อยได้ feeling เท่าไหร่นะนี่ฮะโมโนมอสก็เลยแบบว่านะ นี่ฮะเอามาอีกครั้งหนึ่งละกันสำหรับโมโนมอสนะหลังจากที่หายไปจากประตูต้องเฮยของเรานานมากแล้วนะอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นในตัวละครผู้หญิงนะฮะเพราะว่าเกมภาคนี้นี่ผู้หญิงกับผู้ชายตีกันไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำโมโนมอสในเวอร์ชั่นผู้หญิงก่อนละกัน มาเจอกับนักมวยปล้ำสาวอีกหนึ่งคนครับนะอดีตแชมป์ เอ อี ดับเบิลยู World Women Champion คนแรกครับมาแล้ว นี่จากญี่ปุ่นครับผมส่งเข้าประกวด แต่หน้าตานี้ออกจะดูจีนๆไปซะหน่อยนะเนี่ย เออนะฮะขออภัยด้วยละกันนะฮะ นี่ครับมาแล้วริโฮนั่นเองนี่มาแล้วครับผมนะ นี่ริโฮมาแล้วจ้านะฮะ ก็มาดูกันดีกว่าในแมตช์นี้นะกติกาสองในสามนะครับผมนะจะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้นะฮะประตูต้องเฮยครับซีรีส์ของเราเป็นการเอานักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่นะที่พอหาทำ template ได้นะมาเจอกับนักมวยปล้ำไทยนะครับผมนะทุกวันอังคารแบบนี้นะฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ริโฮครับหรือโมโนมอสใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นะแมตช์นี้แมตช์คนสวยเจอกันน่าจะเป็นอย่างไรรอดูกันได้นะฮะ นี่ ริโฮฮะค่อยๆมาอย่างช้าๆนะเนี่ย นี่ครับผมนะ จะเป็นอย่างไรรอดูกันได้ครับผมหลังโฆษณากันสักแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวกลับมานะครับผมนะ ระหว่างนี้ให้ริโฮของเราได้นะไม่เอ้ยเปิดตัวมันเปิดตัวเดียวกันเลยดีกว่านะ เออนะฮะจะเป็นอย่างไรรอดูกันได้ครับ หลังโฆษณากันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาเลยกันดีกว่า แมตช์นี้ ยี่สิบ นาที time limit ฮะโมโนมอสครับ หรือริโฮใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้เฮอริคาราน่าโกดเลยเฮ้ยกรรมการนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นฮะริโฮ kick out มาก่อน มาเจอกับริโฮนี่มา อดีตนักมวยปล้ำที่เคยได้ เอ อี ดับเบิลยู World Champion มาแล้วนะสำหรับในส่วนของริโฮนะ เป็นคนแรกเลยด้วยซ้ำนะฮะสำหรับริโฮเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าริโฮเองเธอก็ไปปล้ำตามค่ายอินดี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะ ไม่ค่อยมา เอ อี ดับเบิลยู นะ น่าจะเจ็บแหละนะครับ ส่วนโมโนมอสนี่ก็นี่แหละฮะ อยู่ เซตอัพนี่แหละนะ ก็มีปล้ำต่างสมาคมไปเรื่อยๆนะครับผมนะ รู้สึกว่าเดือนหน้านี้โมโนมอสอ่ะเดือนหน้าก็คือเดือนนี้แหละนะฮะ จะมีคิวไปปล้ำนะครับผมในสมาคมเดสคอนด้วยนะ แล้วก็มีโจนาธานจอห์นสันนะฮะ จะไปปล้ำด้วยนะ ซึ่งโมโนมอสนี่เหมือนจะได้ไปเจอกับ เป็นเจอสี่เศร้าหรือเปล่านะอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ ลืมหาข้อมูลนะ ขออภัยด้วยละกันนะฮะ แต่เดี๋ยวเราก็ขึ้นเป็นป้ายข้อมูลไว้ละกันนะฮะ เผื่อใครที่แบบว่าสนใจนะ Dexcon นะครับผมนะ ไปติดตามกันได้นะครับ โมโนมอสก็จะไปปล้ำนะฮะ ต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะ มา มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่า โมโนมอสกับริโฮฮะ ใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ริโฮดึงเชือกร่วงไปแล้ว มาริโฮกระโดดเปล่า ริโฮบอกไม่โดดข้าไม่โดด หรือเปล่า โดดไม่โดด โมโนมอสบอกมัวแต่รออะไรคะนี่มาริโฮต่อยหนึ่งที มาโมโนมอสหรอฮะ เจอกับริโฮตุยหนึ่งที โมโนมอสนี่เหมือนในอีเวนต์ล่าสุดอย่างที่บอกไปชนะเจนนี่ได้นะ แต่ว่าแชมป์เซตอัพนี่คือโดนพี่ปูมินะขโมยไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ไอแมตช์นั้นก็กลายเป็นว่าไม่ได้แมตช์เป็นไม่ได้เป็นแมตช์ชิงแชมป์เซตอัพ ยี่สิบสี่ เซเว่น นะฮะ แต่เป็นการชิงตำแหน่งนะฮะ สาวงามนะฮะ ใครแพ้ก็คือโดนแต่งหน้าเละเทะไปนะ ซึ่งโมโนมอสก็สามารถเอาชนะเจนนี่ไปได้นะฮะ แต่ว่าท้ายแมตช์นี้เจนนี่ก็เอาเข็มขัด ยี่สิบสี่ เซเว่น ไปได้นะจากพี่ปูมินะฮะ ที่มาเยาะเย้ยเย้ยหยันนะฮะ เจนนี่นะ ก็เลยโดนซะนะฮะ นี่ ก็ต้องรอดูกันแหละนะว่าโมโนมอสฮะจะมีคิวเจอกับใครต่อในอีเวนต์ต่อไปของสมาคม Set Up นะฮะ Set Up อี พี ยี่สิบ นะฮะ Year End Climax นะฮะ ก็อีเวนต์นี้น่าจะจัดกัน สามสิบ พฤศจิกายนนะครับผมนะ ก็เหมือนจะมีคู่เอกนะฮะ ก็คือในส่วนของนะ คู่เอกนี้น่าจะเป็นแอนดรูถังนะ จะเจอกับทางด้านของโจนาธานจอห์นสันนะ ชิงแชมป์ Set Up นะครับผมนะ Openweight Championship นะฮะ แล้วก็จะมีการ rematch อีกครั้งหนึ่งนะ ระหว่างราคุครับ จะเจอกับมัจฉานะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอาจจะมีตัวแปรเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่ามิสกิอีเวนต์ก่อนหน้านู้นก็มี no ดี คิว ไปเนาะในตอนนั้นนะครับผมเนาะก็รอดูรอติดตามกันได้นะอีเวนต์ของทางมวยปล้ำไทยนะครับผมนะ ในช่วงเดือนหน้านี้ก็จะมีอีเวนต์นะทั้งในส่วนของ Set Up นะ แล้วก็ในส่วนของ Top Dojo ก็มีอีเวนต์ในเดือนนั้นเช่นเดียวกันมานี่จับมาใส่เป็น Northern Light Suplex กดเลยกรรมการรีบนับเร็วหนึ่งสองยังได้แค่สองเท่านั้น โอ้โหริโฮ kick out ทัน โอ้โห เป็น signature นะของโมโนมอสนะเมื่อสักครู่นี้เตะหนึ่งทีเอาหลบได้ริโฮเอาโดนเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ไปก่อน มาได้เวลาปิดฉากและเหวี่ยงไปเอาเอาติด bug ติด bug ต่อยหนึ่งที มาโมโนมอสเตะเอาร่วงไปอีกแล้ว โอ้โหโอ้ยริโฮร่วงริโฮร่วงบ่อยจังนะ มาโมโนมอสจะ suicide dive เปล่า มอสบอกมอสยังไม่อยากได้ตอนนี้มอสยังไงจังหวะนี้ ขอลงมาตีข้างล่างดีกว่าฮะ กรรมการ อย่ามาหยุด อย่ามานับเขาเอาจามศอกใส่หัวสักทีนึงอ่อนโมโนมอสเตะอ้าวริโฮเตะคืนริโฮโดนเวียงอัด เอ้ย ไม่อัดไม่อัด โอ้ติดหยุดกึกพอดีเลยนะเมื่อกี้ตรงบันไดเนี่ยฮะริโฮมามานี่ริโฮบอกมาจับเสียบใส่ Fisherman Suplex ลงมาโอ้ย พื้น พื้นคอนกรีตซะด้วยสิฮะ กรรมการนับห้าแล้วขึ้นเวทีมากันทั้งคู่ก่อน ยังไง เตะหนึ่งทีริโฮจะโดนตบหลบได้ริโฮบอกมานี่เหวี่ยงไปอัด turnbuckle กรรมการอย่าขวางค่ะ เอาโดน reverse อีกครั้งหนึ่งริโฮบอกเอา reverse กลับเหมือนกัน ยังไงจังหวะนี้หันหลังไปริโฮมา แมตช์คนสวยเจอกันนะแมตช์นี้นะตบมา มานี่จับมาทำท่าอะไรทุบหลังใส่ฮะโมโนมอสปัจจุบันนี้ ring gear ของโมโนมอสนี่เป็นสีออกสีม่วงๆไปแล้วมั้งนะฮะ เออ นะ ผมนี่ไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะ ring gear ของโมโนมอสนะฮะ หลังจากที่อีเวนต์นู่นนะฮะทำก็นั่นๆแหละ ปีก่อนเลยมั้งนะฮะ ที่เป็นชุดดำนะ ในส่วนของโมโนมอสนะฮะ มา มานี่จับมา snapmare แล้วเป็นอะไร butterfly lock เอ้ย chin lock ฮะ หักคอยังไง จังหวะนี้ริโฮตบพื้นเปล่าริโฮริโฮบอกยังไม่ตบพื้นค่ะนะฮะ ก็ Smiling Angel ฮะโมโนมอสนะ ก็รอดูกันได้ว่าอีเวนต์ต่อไปจะเป็นอย่างไรมานี่เอามาใส่เป็นอะไรทารันทูล่าเอ้ยค้างคาวเกี่ยวคอ ยังไงจังหวะนี้เออโหยหน้าฟาดพื้นนะริโฮ เฮ้ยทิ้งศอกหนึ่งทีก่อนโมโนมอส ยังไงต่อฮะ มานี่จับเอาโดนบิด wrist lock มาได้ บิดมาทำท่าอะไรริโฮริโฮบิดบิดเลยร่วงไปแล้ว หักแขนด้วยนี่ พอแป๊บห้านาทีกว่าแล้วเหยียบฮะเหยียบริโฮเหยียบก่อน ริโฮนี่อย่างที่บอกไปฮะเป็นนักมวยปล้ำที่ ต้องบอกว่าช่วงนี้น่าจะเจ็บบ่อยอยู่เหมือนกันนะ อดีตแชมป์ AEW World Women Champion คนแรกนะฮะ ก็รอดูกันได้ฮะว่าริโฮนี้จะมีอนาคต ใน AEW อย่างไรต่อไปนะ เพราะว่าเหมือนจะมามามาหายหายเนาะในส่วนของริโฮนะฮะ อยากเห็นเธอก็มา อยากเห็นเธอมาเมืองไทยอยู่เหมือนกันนะสำหรับริโฮนะฮะ รู้สึกว่าเคยมาทีนึงก็นู่นแหละช่วงกาโต้มูฟนั่นแหละนะฮะ หรือว่า Set Up เนี่ย น่าจะเป็น Set Up หรือเปล่านั้น เคยมาอยู่ทีนึง แต่ตอนนั้นนี่ก็เป็นช่วง อี พี แรก ๆ นะฮะ ส่วนของริโฮเนาะ มา มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่า คือยุคนั้นนี่คือผมยังไม่ได้ตามมวยปล้ำไทยเลยด้วยซ้ำนะฮะ คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีมวยปล้ำไทยอยู่ในไทยด้วยไงนะฮะ ก็แวบๆนี่ก็ สิบสอง ปีเข้าไปแล้วนะ ตั้งแต่กาโต้มูฟก่อตั้งมานะฮะ แล้วก็ สอง วันก่อนนี่ก็จะเป็นวันเกิดของเอมิซากุระนะ อ่ามารดาแห่งมวยปล้ำไทยนะ jumping ดี ดี ที ใส่ซะเลยโมโนมอส มาลากศพขึ้นมาอย่างโดนต่อยฮะ อืม หัวมา เมื่อกี้เหมือนจะไม่ เมื่อเมื่อกี้จะเป็นเหมือนจะเป็น finisher ก็ไม่ใช่นะฮะ โอ้ jumping ดี ดี ที out of nowhere มานี่เสียบเข้าล้ออีกครั้ง เอาโดนบิดมา Eat Defeat ฮะ ใส่เลยนี่โมโนมอสโอ้โห signature มาเยอะจังวะโมโนมอสจังหวะนี้มาเหวียงอัดเข้า turnbuckle ไปก่อน พอ finisher ของโมโนมอสในเกมของเรานี่จะเป็นทอร์นาโด ดี ดี ที นะฮะ มาใส่เป็นทอร์นาโด ดี ดี ที ลงไปซะเลยโมโนมอส ยังไงจังหวะนี้กดก่อนละกันเอาหนึ่งแต้มและกรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับริโฮนำอ่าริโฮโดนนำและหนึ่งแต้มฮะ โอ้โหโมโนมอสโชว์ signature เยอะมาก เอ เอส ที โอ ลงไปก่อนฮะ จะได้เห็น Diving Foot Stomp หรือเปล่านะสำหรับโมโนมอสอ่าริโฮนะ เพราะตอนนี้นี่รู้สึกว่าโมโนมอสอัดยับเลยเหวียงอัดเข้า turnbuckle ไปก่อน กรรมการนี่ก็ขยันยืนขวางเหลือเกินมานี่โมโนมอสบอกมาได้เวลาบูลด็อกสักหนึ่งที ฮะ leg drop อ้าว senton ไม่โดนแฮะ มาโมโนมอสโดนเหวี่ยงฮะ reverse มาได้ มาริโฮโดดหลบ มานี่จับมาใส่เป็น hurricanrana ฮะ Frankensteiner กดเล่ากรรมการหนึ่งสอง เดี๋ยวยังได้แค่สองอีกริโฮบอกยังทนได้ค่ะนะ เฮ้ยทนได้อีกเหรอฮะโมโนมอสบอกมานี่อ้าวโดนฮะ sleeper hold แทนเลยริโฮบอก sleeper hold ยังไงมอสยอมไหมมอสยอมเปล่ามอสยอมไหมมันยังไม่ยอมโมโนมอสยังไม่ยอมอ้าวมาใส่เกี่ยวคอ hurricanrana ไปอีกทีหนึ่งฮะ แมตช์คนสวยเจอกันนะเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยฮะ ยังไงริโฮมาเหวี่ยงไปเด้งมาหนึ่งเชือก มาอาจับเจิบมาใส่เป็น hurricanrana pin อีกกรรมการนับเร็วตีเอ้ยแขนติดเชือกแขนติดเชือก โอ้ยริโฮนี่มามานี่ เอส ที โอ ลงไปโดยโมโนมอสฮะ อดีตแชมป์ Set Up อ่าอดีตแชมป์ Set Up Openweight นะฮะหนึ่งสมัยนะสำหรับโมโนมอสนะฮะ ได้มาเพราะชนะเทอร์รี่ดีเซลนะในสองปีก่อนนะครับผมเนาะสำหรับโมโนมอสนะ มาขึ้นเชือกเสริมแรงมาโมเอ้ยเอ้ย senton ลงไปฮะ เป็นสามหกศูนย์ senton หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าเมื่อสักครู่นี้ มาลากศพขึ้นมาฮะโมโนมอสบอกมานี่มาเสียบเข้าล็อกใส่ท่า Northern Lights Suplex pin เลยกรรมการนับเร็วหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับโอ้โห โมโนมอสเก็บสองแต้มรวดฮะริโฮบอกเออยอมแล้วค่ะนะฮะ เออ ผู้ชนะในแมตช์นี้ โมโน มอสนี่ฮะ Smiling Angel ครับสามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้ฮะ นี่ฮะโมโนมอสครับสามารถเอาชนะไปได้ฮะ นี่มอสชนะแล้วจ้ามอสสะใจนี่ชนะริโฮได้ด้วยนะนี่เห็นเปล่าฮะ นี่ครับผมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กำลังใจกับวงการมวยปล้ำไทยกันด้วยนะฮะก็เดือนหน้าอย่างที่บอกไปก็จะมีอีเวนต์มวยปล้ำไทยนะครับ รอดูรอติดตามกันได้ว่าจะ match card จะมีอะไรอย่างไรนะเดี๋ยวจะค่อยมาโปรโมทกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมเนาะถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับซีรีส์ของเรานะซีรีส์ประตูต้องเฮ้ยฮะซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะมาเจอกับนักมวยปล้ำ สมาคมต่างๆที่พอหาทำ template ได้นะจะมายำให้มาเจอกันนะครับทุกวันอังคารแบบนี้นะสัปดาห์ไหนเป็นไทยเลสลิงฮะมวยปล้ำไทยสองค่ายจะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ นี่ฮะโมโนมอสถึงก็สะใจทีเดียวเชียวนะ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยละกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันอยากดูใครเจอใครนะวงการมวยปล้ำไทยเนี่ยนะก็ถ้าหาทำ template ได้จะหาทำให้ดูกันนะครับเจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ